สวัสดีจ้า มากินก๋วยเตี๋ยวจ้ามื้อนี้ มากินก๋วยเตี๋ยวนำกันจ้ามากินก๋วยเตี๋ยวมากินเส้นหมี่เหลืองมื้อนี้ แซ่บๆบ่คิดเลยจ้าพี่น้อง อันหมี่เหลืองราคาสามสิบห้าบาท บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้ปานนี้ บ่คิดเลยพี่น้อง เต็มอาญะเลยจ้ะ สามสิบห้าบาทพี่น้อง สามสิบห้าบาท ได้จังว่าเต็มถ้วยบักใหญ่ พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวถ้วยบักใหญ่นึงค่ะ มาพี่น้องกินนำกันกินอันหมี่เหลือง เดี๋ยวบักหลายๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยสามสิบห้าบาท อืม โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ มากินนำกันจ้ะพี่น้องหมี่เหลือง อืม อืม แบบ ซื้อใส่ถุงมากินอยู่บ้าน ก็มีหวานถั่วดำนำพี่น้อง หวานถั่วดำอันอันอันถั่วดำแช่แช่ช่องฟรีซเนาะสิมากินแบบคล้ายๆกระแดมบ้านเฮาสมัยแต่ก่อนนะมาย้อนยุคอัน สมัยอันประมาณเกือบ สามสิบปีที่แล้วเนาะว่านี่ก็ ยี่สิบกว่าปีซะซั่นนะเอาเอาเอาจักยี่สิบกว่าปีเนาะ สมัยเป็นเด็กน้อยแต่กี้พี่น้องลงดำนาลงเกี่ยวข้าว เฮ็ดเวียกเนาะ มีอัน แม่แม่อันเราเราเราอยู่เราเฮ็ดอยู่บ้านเราเฮ็ดแซ่บเราเฮ็ดอันของหวานขายเนาะพี่น้องทีนี้ก็ มาย้อนยุคจักหน่อยก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เพื่อสิมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเอาไปแช่ตู้เย็นใส่ช่องฟรีซไว้แล้วก็สิเอามาอันสิเอามากินแบบคืออันกระแดมอะนะบ้านบ้านข้อยเอิ้นกระแดม <laughs> อันอันคือไอติมนะไอติมถั่วดำ คิดฮอดสมัยก่อนจ้ะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดกินแต่โดนนะเด้นี่อันอันบ่ได้อันนั้นดอกค่ะบ่ได้เอาไปแช่ช่องฟรีซเฮ็ดกินน่ะนะอันนี้ก็ซื้อเขาเจ้าน่ะจ้ะแต่ว่าอยากกินแบบ เป็นกระแดมคือสมัยแต่ก่อนน่ะเนาะค่ะเนาะเป็นไอติมหั้นนะ มื้อนี้ก็มากินอันก่อน กินอันหมี่เหลืองก่อนพี่น้อง มามากินนำกันแซ่บแรงได้หลายพร้อมอู้แซ่บได้หลาย อืม อืม อือฮึ แบบแบบ ราคาบ่แพงพี่น้องอยู่หน้าหมู่บ้านเขานี่แหละ สามสิบห้าบาทมันลูกชิ้นสามหน่วยปุ่น อืม <coughs> มากินกันพี่น้องแซ่บๆ ในลูกชิ้นสามลูกปุ่น อืม กินให้แซ่บๆพี่น้อง กินง่ายๆ อืม แซ่บ แถมยังราคาบ่แพงด้วยพี่น้องแล้วขายอยู่เนี่ย สามสิบห้าบาท แต่ก่อนเราขายแต่สามสิบบาทเนาะแล้วก็มาขึ้นแล้วแล้วสูบ่ไหวนี่แหละแล้วก็มาขึ้นเป็นสามสิบห้าบาท เป็นรถพ่วงพ่อค้าใจดี อืมเนื้อ สามสิบห้าบาทเองเนาะ กินนี้เราจะกินอันหวานถั่วดำตอน หวานถั่วดำมาใส่ซองฟีดให้มันแข็งเนาะให้มันเป็นให้มันเป็นกระแลม อืม แซ่บ สามสิบสามสิบห้าบาท แถวอันพี่น้องอยู่ราคาเท่าใดเนาะเดี๋ยวนี้ แถวข่อยอยู่แถวข่อยนี่มีแต่มีห้านนี่แหละ เขาเจ้าขายสามสิบห้าบาท ต่อแซ่บแซ่บ อืม เบิดละ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆพี่น้องเนาะ ยังมากมาย กินให้อิ่มไม่แห้งสู่งานต่อ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆเอาซ้ำอิ่ม เผ็ด ข้าวหอน เปิดพัดลม อีข้างง่าย อืม กินแล้วแล้วไปพี่น้องกินให้มันอิ่มมันไม่แห้งไปสู่ห้านต่อ เบิดอ่ะ แสบแห้ง เบิด อืม ทั้งเผ็ดทั้งแสบ โอ้ย มีอันนี้นะ เดี๋ยวมากินมัน เผ็ด กินกันคือสมัยก่อน กระแดมมาซะนะ กัดกดน่ะอืม เผ็ดแถว อืม อืม มาหย่อน หย่อนไปสมัยสาวกว่าปีเดียวคือเป็นเล็กหน่อย พี่น้องเอ้ย กินทั้งอัน กินมีเลี้ยงเพชรอ่ะก็มากินของหวานโอ้ยจะเป็นมีแห้ง <laughs> อืม หย่อนไปสมัยสาวกว่าปีที่แล้วนะคะเป็นเด็กหน่อยแม่ก็พอซื้อให้กินแล้วเห็ดเป็นข้าเจ้าเห็ดมาขายแม่ค้าแล้วเห็ดมาขายทงหน่อยๆเป็นก้อน เขาจะเอามาขายโอ้ยเห็นเขาเจ้ามานี่โอ้ยดีใจพี่น้องเอ้ยอยู่ทงไฮ่ทงนาเนาะ เอาแล้วก็ได้คิดฮอด เราอยู่ทง อั่น เราเฮ็ดงานอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนากลางแดดเนาะ เห็นเขาเจ้า อั่น หิ้วกระติกมา โอ้ มีแรงเดะ โอ้ย มีคนเอาของมาขายเย็นเย็นให้เดะ อือ อืม คิดฮอดสมัยก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วข้อยก็บ้านบ้านจั่งซี้แหละ อืม กัดก้นกิน อืม คิดฮอดสมัยแต่ก่อน ก็ได้ อั่น คิดพ้อก็ซื้อหวานถั่วดำ เห็นหวานถั่วดำเขาเจ้าขาย รถพุ่มพวงแต่ว่าเลาอยู่ เลา เลา เลาขายมาหลายปีแล้วจ้ะพี่น้อง คิดพ้อ อืม <coughs> ปกติก็ซื้อกินอยู่ดอกแต่ว่าบ่ค่อยได้เอามาเฮ็ด อั่น เป็นคอนเทนต์แบบว่า สมัยย้อนไปบัดซาวกว่าปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา แม่ค้าเพิ่นเอามาขาย เราเห็น เรา เราเฮ็ดงาน เราเฮ็ดเวียกเมื่อยเนาะ ร้อนร้อน เกี่ยวข้าว ดำนาจั่งซี้ เขาเจ้าเอามาขายให้ก็กินทั้งเปื้อนเปื้อนจั่งซั้นล่ะเนาะ ตนโตเราก็เปื้อนแต่ขี้ตมเราก็กิน โอ้ย มีแรงแล้วก็มีความสุขเนาะค่ะ เฮ็ดงานเมื่อยเมื่อยน่ะ มีคนเอามาขายให้ <coughs> แซ่บ มาคิดฮอดวันวานตอนสมัยก่อนซาวกว่าปีที่แล้ว อืม อืม กัดก้นกิน เกี่ยวข้าวดำนา มาย้อนวันวานพี่น้อง สมัยซาวกว่าปีที่แล้ว มาย้อนวันวาน มาเด้อจ้า กินหวานถั่วดำ กินกะแล่ม กะแล่ม <laughs> มากินกะแล่ม หรือว่าไอติมนะ อืม ครับ อืม อืม เผ็ดแข้ว <laughs> มาย้อนวันวานไปสมัยซาวกว่าปีที่แล้วพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ คิดฮอดสมัยแต่ก่อนอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ เพิ่นหิ้วใส่กระติกมาขายให้เนาะพี่น้อง ใส่กระติกสีเขียวสีแดง เพิ่นหิ้วมาขายให้อยู่ทุ่งนาเนาะ มีความสุขจ้า มีแรงเนาะ เฮ็ดงานเมื่อยเมื่อย เฮ็ดเวียกเมื่อยเมื่อยเนาะ เกี่ยวข้าวดำนาจั่งซี้ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่น เพิ่นเอามาขายให้ฮอด ฮอดหม้องเนาะ บางเทื่อบ่ บ่ได้ถือเงินไปนำเดะพี่น้อง บ่ได้ถือเงินลงไปนำก็ติดเลาไว้ <laughs> <laughs> บอกว่าบ่มีเงินมาเลาก็ดีดีเลาก็ใจดีเลาก็ว่าบ่เป็นหยังเลาก็ว่าจั่งซี้เนาะ แล้วว่าเราก็รู้จักกันอยู่เนาะเลาว่าจั่งซี้แหละก็รู้จักกันอยู่แล้วก็เลาก็ให้กินก่อนนะ อืมก็มีก็ก็มีความสุขเลยค่ะก็ดีใจเนาะบอกว่าเงินก็บ่ได้ถือจั่งซี้เงินบ่มีเนาะเลาก็ว่าบ่มีก็บ่เป็นหยังดอกเลาว่าจั่งซี้เนาะก็รู้จักกันอยู่เลาว่า เลาก็ให้กินก่อนเลาก็ให้กินก่อนแล้วเราก็จะเอาให้นำเลาให้เลานำหลังหั้นนะอืมพี่น้องเนี่ยเริ่มเปื่อยละ อืม มาหยอดมันว่า อืม อื้อหือ ถั่วดำหลายหลาย อืมแซ่บพี่น้อง กินเฟอกินอันเฟอว่าจั่น กินมีเหลืองเผ็ดๆ กินหวานถั่วดำหรือว่ากระแดมเนาะเฮ็ดเป็นอันเอาไปแช่ฟรีซแล้วก็มากัดกินพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะ ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่ฝากที่เขามาให้กำลังใจก็มากดไลค์เขามาคอยสนับสนุนเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ คลิปนี้หลาก็บ่มีหยังหลายก็มากินแล้วก็มาอั่น อันหวานๆเนาะมาย้อนหวานๆตั้งประมาณซาวกว่าปีที่แล้วซี้นะ สวัสดีเด้อค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชม ก็ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ฝากน้องใหม่ ฝากอันเฮ็ดช่องใหม่เนาะค่ะเนาะเริ่มเฮ็ดช่องใหม่ก็ขอ ฝากเนื้อฝากตัวนำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอยรับชม คลิปให้ <coughs> ให้หนูผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไวๆนี่เด้อจ้า แต่ว่าถ้าบ่เป็นถ้าว่าบ่นี่ก็หนูก็บ่ว่าเป็นหยังดอกเพราะว่า ก็ความว่าอยากเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องอยากเฮ็ดนั่นแหละว่าเราเก็บเป็นอันไปให้เราเบิ่งเนาะ ยังบ่เบิดจ้อยยังเปื่อยบ่ทันเบิดเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ มา กินอันมีเหลืองแล้วก็ไปหาเฮ็ดงานต่อละจ้าบัดนี้ สวัสดีเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ สาวลาวสาวจำปา สาวอีสานอันสาวอันสาวลาวสาวจำปาจำปาเมืองลาวแดนใต้เนาะค่ะ <laughs> ที่มาใช้ชีวิตอยู่เมืองไทยเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ฝากเอ็นดูฝากเป็นอันกำลังแรงใจให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีค่ะ